สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ทุกท่าน คลิปนี้ยังอยู่ที่เมือง Rothwell ก่อนจะเข้าไป บริสเบนนะคะ อยู่ริมคลอง ต้องแม่นริมคลองด้วยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เขาจะทำคลองออกมา ทำคลองเข้ามา น้ำก็จะไหลจากทะเลจากมหาสมุทรเข้ามา เนี่ย งามคักไหมคะวิวงามงาม ออนซ่อนหลายมาถึง แรกๆ เป็นช่วงเวลาที่เราออกมากินข้าวเที่ยง บริเวณนี้จะเป็นย่าน shopping center ประมาณนั้นเนาะค่ะ พี่น้องคะ คลองนี้ยาวนะคะ แล้วก็มีหลายคลอง ริมฝั่งคลองก็จะเป็นแบบเป็นบ้านคนรวยไหมพี่น้อง แต่ละหลังก็จะมีท่าจอดเรือเป็นของตัวเองสิแหม เป็นเรือยอชต์จังซี่แหมค่ะ พอดีเรามาเยี่ยม พี่ชายของคุณปีเตอร์ เพิ่นอยู่เมือง Rothwell ก่อนจะถึงบริสเบน นั่งรถไฟเข้าไปก็ประมาณ 30-35 นาที นี่ค่ะ ดอกไม้หอมมาก เดินตามความหอม อันมิสเตอร์ปีเตอร์เพิ่นบอกว่า jasmine ออสเตรเลีย ดอกมะลิออสเตรเลียว่าซั่นหอมหอมพี่น้อง อันนี้ก็เตยทะเล เมืองนี้นิยมตกแต่งจัดสวนด้วยเตยทะเล เยอะมาก เตยทะเลบ้านเราก็เยอะนะคะ ก็นิยมมาจัดสวนเหมือนกัน เนี่ยพี่น้องออนซ่อนหลายออนซ่อนหลายค่ะ บ้านแต่ละหลังก็จะมีเรือยอชต์ไหม สวยงามมากค่ะ อันนี้ลงคลิปแบบว่าลงคลิปถอยหลังเด้อพี่น้อง สุดท้ายเราไปสิ้นสุดการท่องเที่ยวที่บริสเบนเนาะ รุ่นนี้ก็เริ่มลงคลิป เริ่มจากเมืองบริสเบนแล้วก็ถอยมาถอยมาเรื่อยๆ <laughs> ตอนนี้ยังไม่เข้าบริสเบน <laughs> เอาไฮไลท์มาลงก่อนนะ หลังจากคลิปนี้ก็จะเริ่มลงคลิป ฟาร์ม location ฟาร์มเมืองที่ อยู่ชายแดนเรียกว่าอยู่ชายแดนติดกันกับควีนแลนด์เนาะยังเป็นนิวเซาท์เวลส์แต่อันนี้เป็นควีนแลนด์แล้วนะคะ เมือง Rothwell นี่ ออนซ่อนงามหลายพี่น้อง คนชอบเที่ยวเนาะไปไหนก็จะตื่นตาตื่นใจ โชคดีที่ มิสเตอร์ปีเตอร์เดี๋ยวนี้เพื่อนเข้าใจ เพื่อนก็ยอมให้มา ยืนถ่ายคลิปคนเดียวของสีหน้าค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้องคะ ออนซ่อนหลาย เขาก็จะมีเรือยอชต์สำหรับ พานักท่องเที่ยวเที่ยวชม แล่นออกคลองแล่นมาในคลองสินะคะ เพิ่นอธิบายให้ฟังเนาะ เขาจะวิ่งเฉพาะวันอาทิตย์ ข้างหน้านี้เป็นร้านอาหารที่เราจะไปกินข้าวเที่ยง เป็นอาหารทะเล นี่ค่ะออนซอนหลายพี่น้องออนซอนหลายงามหลาย บรรยากาศสุดยอดเลย เมือง Rothwell อาหารทะเลที่นี่ก็แพงอยู่นะคะ จานนี้700กว่าบาท
Beautiful how they do that, isn't it?
พี่น้องคะ
The rest is yours.
แค่นี้ละค่ะ700กว่าบาท